เชิญท่านแรกก่อนท่านอนุรักษ์บุญศลแล้วตามด้วยท่านศาสตราจารย์โกวิท พวงงาม เชิญท่านอนุรักษ์ครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพดิฉันนางอนุรักษ์บุญศลสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครพรรคเพื่อไทย ท่านประธานคะ ดิฉันเป็นกรรมาธิการเมื่อสิบปีที่แล้วกองทุนการออมแห่งชาติจึงติดตามกองทุนการออมแห่งชาติกอช ตลอดมาค่ะ ในหน้าเจ็ดสิบสี่ค่ะท่านประธานคะ ในหน้าเจ็ดสิบสี่ ดิฉันชื่นชมนะคะที่ท่านได้คะแนนเป็นอันดับสองของหน่วยงานประเภทกองทุนของรัฐดีเด่นต้องขอชื่นชม จาก ใจบริสุทธิ์จริงๆค่ะ ทีนี้ ในที่วัยเกษียณแล้วกองทุนการออมต้องการให้ประชาชนที่ประกอบอาชีพอิสระที่ไม่ได้ประกันในด้านใดๆนั้นมีเงินเกษียณ แล้วก็จะไม่ทำให้ผู้ที่เกษียณเกษียณจากงานแล้วทำงานไม่ได้สามารถที่จะมีเงินออมของตนนั้นเป็นเงินบำนาญ ทีนี้ในหน้าเจ็ดสิบหกค่ะท่านประธานที่เคารพคะท่านประธานผ่านไปถึงท่านเลขากองทุนการออมแห่งชาติกอช ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม กองทุนการออมแห่งชาติกอช ในหน้าเจ็ดสิบหกบอกว่าจะดำเนินงานตามแผนยุทธศาสตร์แห่งชาติปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะอย่างต่อเนื่องภายใต้กรอบวงเงินงบประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ ล้านบาทและได้วางกรอบวงเงินเงินงบประมาณตามแผนยุทธศาสตร์ไว้ สาม ปี ปี หกสี่ สี่ ล้านคนวงเงินงบประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบห้า ล้านบาท ปี หกห้า สี่จุดห้า ล้านคน หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ห้า ล้านคนในวงเงินงบประมาณเกือบ สองพัน ล้านบาท ดิฉันมีคำถามค่ะท่านประธานคะ ดิฉันอยากให้กองทุนการออมแห่งชาติซึ่งมันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตของดิฉันเหมือนกันที่ดิฉันได้เป็นกรรมาธิการเมื่อสิบปีที่แล้วอยากให้ท่านได้ทำเชิงรุกกว่านี้ ไม่งั้นเนี่ยนะคะถึงแม้ว่าจะตายไปแล้วก็ตามมันไม่ใช่เงินเกษียณก็ตามท่านจะไม่ทันฌาปนกิจสงเคราะห์ตามหมู่บ้านนะคะร้อยบาท พอร้อยบาทนี่บางตำบลรวมกันเป็นหนึ่งตำบลอย่างเงี้ยค่ะเมื่อเสียชีวิตไปแล้วนี่ก็สามารถที่จะมีเงินเหล่านี้ไว้ให้ลูกหลานเป็นหลายแสนเลยนะคะอันนี้นั้นหมายความว่าถ้าไม่เชิงรุกดิฉันอยากให้ความงอกงามงดงามมันเกิดในวัยเกษียณอย่างจริงๆอย่างจังดิฉันจึง ให้นโยบายของ การออมแห่งชาติต้องใช้นโยบายเชิงรุกเพื่อให้มีสมาชิกมากที่สุดดิฉันอยากให้อยู่ในหมู่บ้านให้พี่น้องที่เป็นรากหญ้าเข้าถึงเข้าใจในการออมเงินทั้ง เจ็ดหมื่นแปดพัน หมู่บ้านเพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับประชาชนที่จะเกษียณค่ะและ การรณรงค์ในสถานศึกษาตั้งแต่อายุน้อยๆก็เช่นเดียวกันจะได้มีเงินออม ในอนาคตอันใกล้ดิฉันทราบมาว่ารัฐบาล เป็นเป็นข่าวนะคะจากข่าวดิฉันทราบมาว่ารัฐบาลจะดูแลผู้สูงอายุซึ่งจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อย่างสมบูรณ์แบบแต่ไม่ทราบว่าเมื่อไหร่รัฐบาลจะ ให้ ผู้สูงอายุนั้นมีเงินผู้สูงอายุ คนละ สามพัน บาทเป็นอย่างน้อย ถ้าการบริหารจัดการของ กองทุนการออมแห่งชาตินี้ แล้วถึงวันที่ รากหญ้าเกษียณได้อีก สามพัน บาท ชีวิตเขามีเงินใช้ หกพัน บาทนะคะ ใน หกพัน บาทนี้วิกฤตโควิดนี้วิกฤตที่สุดในชีวิตแล้ว รัฐบาล ให้เงินให้แล้วให้อีกก็ไม่สามารถที่จะอยู่รอดได้เพราะว่าไม่สามารถหาเงินเพิ่มเข้ามาในระบบของครอบครัวได้ ทุกคนจะต้องมีงานทำทุกคนจะต้องมีรายได้ครอบครัวถึงจะอยู่ได้ครอบครัวใดไม่มีเงินเข้าแล้วเอามาจากรัฐบาลอย่างเดียวท่านประธานผ่านไปถึงท่านเลขาด้วยความเคารพค่ะ จะอยู่ยั้งยืนยงได้อย่างไร ฉะนั้นเนี่ยดิฉันต้องการจาก กองทุนการออมแห่งชาติ สามพัน บาทจากรัฐบาล สามพัน บาท จะวิกฤต โรค ระบาด ไปทั้งโลกก็สามารถที่จะอยู่ได้ค่ะนั่นคือข้อที่หนึ่งนะคะว่านั่นคือ เชิงรุกของกองทุนการออมแห่งชาติเพื่อคนในชาติเพื่อพี่น้องประชาชนที่มีเลขสิบสามหลักเดียวกันข้อสองค่ะ ท่านประธานผ่านไปถึงท่านเลขาด้วยความเคารพค่ะอีกข้อหนึ่งก็คือการนำเงินออมไปลงทุนแม้ท่านจะบอกว่ามุ่งเน้นการบริหารเงินลงทุนที่มีประสิทธิภาพก็อดห่วงไม่ได้จึงขอทราบการลงทุนในเรื่องของเงินออมว่า กองทุนจะเติบโตเมื่อกองทุนเติบโต สมมติว่ามี ห้าหมื่น ล้านเหมือนกองทุนอื่นๆที่มีอยู่ในขณะนี้บางกองทุนมีถึง หกหมื่น ล้านนะคะ มีปัญหามากเลยค่ะในเรื่องของ เอ่อ ตามข่าวนะคะรัฐบาลไปยืมและไม่มีเงินใช้อย่างเงี้ย หรือการตัดสินใจ ไปแล้วก็ไม่สามารถที่จะทำให้กองทุนนั้นงอกเงยขึ้นมาได้หายไปแล้วคนที่สะสมมาตลอดชีวิต ด้วยน้ำพักน้ำแรงหยาดเหงื่อแรงงาน เป็นกระดูกสันหลังของของชาติอย่างนี้แล้วเงินหายไปออกไปจากระบบอย่างนี้ค่ะดิฉันก็ ถามว่านโยบายของท่านมีอย่างไรบ้าง ท่านประธานที่เคารพคะ ออมเงินน้อย ออมเงินออม ออมเงินตรา เผื่อวันหน้าลำบากและยากเข็ญ แม้น้อยนิดชีวิตไม่ลำเค็ญยามยากแค้นแสนเข็ญเย็นมาเยือนขอบพระคุณค่ะ